ในเวทีสมัชชาสุขภาพจังหวัดเพชรบูรณ์นายแพทย์พลเดชปิ่นประทีปสมาชิกวุฒิสภาและรองประธานคณะกรรมาธิการแก้ไขปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำวุฒิสภารับมอบหนังสือจากตัวแทนเครือข่ายสภาองค์กรชุมชนอำเภอเขาค้อซึ่งได้ยื่นหนังสือผ่านไปถึงพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์ประธานคณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและผ่านถึงนายสังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์ประธานคณะกรรมาธิการแก้ไขปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำวุฒิสภาเรื่องขอให้เร่งแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนราษฎรกรณีที่ดินที่อยู่อาศัยในพื้นที่ตำบลเขาค้อตำบลสะเดาะพงตำบลริมสีม่วงและตำบลหนองแม่นารวมสี่ตำบลของอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนายปรีชาเดชบุญประธานเครือข่ายสภาองค์กรชุมชนตำบลสะเดาะพงอำเภอเขาค้อเป็นตัวแทนยื่นเอกสารซึ่งนายแพทย์พลเดชกล่าวว่าปัญหานี้เท่าที่ทราบรัฐบาลชุดที่ผ่านมามีการปฏิรูปกฎหมายเกี่ยวกับคนอยู่กับป่าและการจัดประโยชน์การใช้ที่ดินเรียบร้อยแล้วซึ่งเมื่อกฎหมายลูกหรือระเบียบข้อบังคับต่างๆเสร็จแล้วซึ่งจากนี้เป็นต้นไปจะลงมือแก้ไขโดยใช้ระเบียบใหม่กฎหมายใหม่ซึ่งเท่าที่ตนได้รับฟังจากอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์ทำให้ทราบว่ามีความหวังในการแก้ไขดังนั้นสิ่งที่ทางสภาองค์กรชุมชนยื่นมาจึงมั่นใจว่าจะมีโอกาสที่ตัวแทนของสภาองค์กรชุมชนเข้าไปนั่งเป็นกรรมการโดยให้มีเวทีคู่ขนานเพื่อจัดการปัญหาความขัดแย้งในเรื่องที่ดินให้คนอยู่กับป่าได้และอยู่ได้อย่างยั่งยืนเป็นธรรมลดความเหลื่อมล้ำขณะเดียวกันก็รักษาพื้นป่าเอาไว้ได้ทางนี้ต้องมีกระบวนการมีส่วนร่วมและต้องดูความเป็นจริงโดยที่คณะกรรมการต้องลงมาดูพื้นที่ค้นหาความเป็นจริงไม่ใช่นั่งโต๊ะอยู่ที่กรุงเทพมาเดินทางสำรวจกันเลยเอา จี พี เอส มาจับหรือใช้ภาพถ่ายทางอากาศมาดูหลักฐานต้องเอาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มาเป็นตัวตัดสินใครอยู่นานอยู่ก่อนอยู่หลังต่างๆต้องมีหลักฐานพิสูจน์โดยวิธีการทางวิทยาศาสตร์และกระบวนการที่สอบค้นข้อเท็จจริงและอย่างเชื่อว่ากระบวนการมีส่วนร่วมของคนในพื้นที่จะเป็นคนบอกกันเองว่าใครจริงใครไม่จริงทางนี้เชื่อมั่นว่าถ้ามีการร่วมมือกันจริงจังคิดว่าไม่เกินสามปีปัญหาที่คาราคาซังมาสามสิบปีก็จะได้ข้อยุติประเทศจะสามารถเดินหน้าต่อไปได้
เสนอไปที่ท่านพลเอกสุรศักดิ์ กัญญารัตน์ในฐานะของ ประธานกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ เสนอ ทางท่านสังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์นะครับในฐานะที่ท่านเป็น ประธานอนุกรรมการแก้ไขปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำนะครับให้กับพื้นที่ของเรานะครับเสนอไปไปสองคณะกรรมาธิการครับ
สาระสำคัญที่เสนอไปนี่ยังไงบ้างและมีความคาดหวังยังไง
ก็ ก็ก็ก็มีการ ขอใช้ ตามแนวทางของที่ทางจังหวัดได้ดำเนินการก็คือ การจัดรูปที่ดินหรือคอทชอำเภอนะครับโดยเสนอไปแล้วก็ให้ คณะกรรมการที่เคยทำงานอยู่เนี่ยคือในสัดส่วนของภาคประชาชนเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วม กำหนดรู้เห็นตรงนั้นด้วยตาม กฎหมายนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ก็ขอใช้ตามมาตราสิบหกแล้วก็มีการขอร่วมกันกำหนดกฎเกณฑ์อะไรต่ออะไรนะครับเกี่ยวกับเรื่องการดูแลรักษาป่าการ ปักหลักอาณาเขตร่วมกันนะครับแล้วที่เร่งด่วนนั้นก็คือ คนที่ถูกดำเนินคดีนะครับตอนนี้เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบห้ารายเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะ ศาลท่านจะพิพากษาคล้ายๆกันหมดเลยก็คือจำคุกนะครับหรือรอลงอาญาถ้าเกิดสารภาพนะครับแล้วก็ให้รื้อถอนออกไปทั้งหมดซึ่งมันจะก่อให้เกิดความเสียหายของการท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับหลักๆที่เราขอไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ
เป็นเรื่องที่เขามายื่นหนังสือเมื่อกี้เนี่ยนะก็เป็นเรื่องเท่าที่ทราบสภาองค์กรชุมชนของอำเภอเขาค้อเนี่ยเขาก็รวมปัญหาเหล่านี้นะครับแล้วก็ ขณะนี้เท่าที่ทราบทาง รัฐบาลชุดที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการปฏิรูปกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคนอยู่กับป่าแล้วก็การจัดประโยชน์ที่ดินเนี่ย เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ออกกฎหมายเรียกว่าอนุบัญญัติหรือกฎหมายลูกระเบียบข้อบังคับต่างๆเนี่ยจะเสร็จแล้ว จากนี้เป็นต้นไปก็คือจะมาลงแก้ไขโดยใช้ระเบียบใหม่กฎหมายใหม่ ซึ่งเท่าที่ผมฟังจากทางรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีสุรศักดิ์เนี่ย ผมก็ทราบว่ามันน่ามีความหวังว่าเราจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้โดยพื้นฐานนะครับแต่ว่าในนั้นเนี่ยเขาให้ความสำคัญ กับการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ดังนั้น สิ่งที่สภาองค์กรชุมชนเนี่ยยื่นมาเมื่อกี้เนี่ยนะ ตรงนี้ผมก็มั่นใจเลยว่าต้องทำให้สภาตัวแทนของพี่น้องสภาองค์กรชุมชนเนี่ยเข้าไปนั่งเป็นกรรมการ แล้วก็ คอยเกาะติด คอยเรียกว่ามีเวทีคู่ขนานเพื่อทำให้การจัด จัดการกับปัญหา ความขัดแย้งในเรื่องที่ดิน คนอยู่กับป่าให้คนอยู่กับป่าได้แล้วอยู่ได้อย่างยั่งยืน เป็นธรรม แล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำขณะเดียวกันก็รักษาผืนป่าของประเทศให้ได้นะครับอันนี้น่าจะไปด้วยกันได้ แล้วถ้าทำได้อย่างนี้เนี่ยอันนี้เป็น เรื่องใหญ่ของการปฏิรูปประเทศเลย
ว่ามันมีปัญหาว่าที่ไม่เกิดความเหลื่อมล้ำขึ้นเนื่องจากว่าข้อกฎหมายมันดีเลย ก็เป็นสาเหตุหนึ่งแต่ว่าจุดสำคัญก็คือเรื่องของบุคคลหรือบุคลากรโดยเฉพาะข้าราชการเนี่ยเข้าไปมีผลประโยชน์ด้วย
ฮะ ครับ
ตรงนี้ยิ่งทำให้เรื่องของความเหลื่อมล้ำ
ฮะ
มันขาดตัวได้เห็นชัดขึ้นตรงนี้ท่านมีความเห็นไงครับว่า
อืม
กระบวนการปฏิรูปที่ดีต้องเกิดจากราชการและข้อกฎหมายตรงนี้ก่อน
วันถึงต้องใช้ข่าวดีเนี่ยต้องหนึ่งคือเอาหลักกฎหมายกฎหมายที่เขาปฏิรูปแล้วเนี่ยอันนี้เป็นฐานนะครับ แล้วก็กฎ กฎหมายย่อยก็คือข้อระเบียบข้อบังคับต่างๆอันนี้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหานั่นข้อที่หนึ่งข้อที่สองเนี่ยต้องมีกระบวนการมีส่วนร่วม ข้อที่สามเนี่ยคือต้องดูความเป็นจริง ลงมาดูพื้นที่ปัญหาความเป็นจริงไม่ใช่นั่งโต๊ะอยู่ที่กรุงเทพมันต้องคณะคณะกรรมการที่จัดการต้องลงมาดูพื้นที่จริงเดินเลย เดินเท้าสำรวจกันเลยเอา จี พี เอส มาจับหรือว่าใช้ภาพถ่ายทางอากาศมาดูหลักฐาน ต้องเอาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ตัวนี้เนี่ยมาเป็นตัวตัดสินนะฮะแล้วก็ใครอยู่นานอยู่ก่อนอยู่หลังต่างๆมันต้องมีหลักฐานพิสูจน์นะฮะด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์และกระบวนการที่สอบค้นข้อเท็จจริงแล้วถ้าผมเชื่อว่าด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมเนี่ยของคนในพื้นที่เนี่ยเขาจะบอกกันเองใครจริงใครไม่จริง นะฮะแล้วก็มีมติคอรอมอเนี่ยเป็นช่วงช่วงช่วงที่เขาเอามาเนี่ยเท่าที่ผมจำได้มันประมาณมิถุนาปีสี่หนึ่งหรือไงเนี่ยนะฮะอันนั้นเป็นมติอันหนึ่งแล้วก็จะแยกเป็นอ่าเป็นในห้ากระบวนห้าเขาเรียกรถไฟห้ากระบวน เป็นห้าแบบประเภทที่หนึ่งเนี่ยคือเขต ลุ่มน้ำเขตเพจประเภทสาม สี่ ห้านะสาม สี่ ห้าก่อนมิถุนาสี่หนึ่ง สาม สี่ ห้าหลังมิถุนาสี่หนึ่งเป็นกลุ่มๆนะ แล้วก็ ลุ่มน้ำหนึ่งสอง ก่อนมิถุนาสี่หนึ่งนั่นกลุ่มหนึ่งอีกอันหนึ่งก็หลังมิถุนาสี่หนึ่งแล้วก็อีกอันกลุ่มที่ห้าเนี่ยคือกลุ่มที่อื่นๆทั้งหมดนะที่เหลือโดยเฉพาะที่มันเกิดขึ้นทีหลังนะฮะตรงนี้รวมๆกันรวมทั้งทะเลด้วยนะตรงนี้ก็รวมกันเป็นสี่แนว แล้วก็เท่าที่ผมฟังเนี่ยแนวทางเขาเนี่ยเออถ้าอย่างนี้เนี่ยมี ถ้าเป็น ถ้าเป็นหมอเนี่ยก็บอกว่าวินิจฉัยเนี่ยชัดเจนแล้ว ข้อที่สองคือมีแนวการรักษาแน่ชัดแล้ว แล้วก็ที่สำคัญมีกระบวนการมีส่วนร่วมที่ดีด้วย แล้วพวกเราเนี่ยพร้อมจะทำงานร่วมกันนะทั้งภาคประชาชนภาคประชาสังคมแล้วก็ราชทางรัฐดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการที่เป็นตัวแปรตัวแทรกหรือว่าในหรือว่าในทุนจากต่างถิ่นอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันจะพิสูจน์กันตรงนั้นแหละ จะจากกันของจริงตรงนั้นแล้วก็จบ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  หมายถึงว่าต้องรักษาเป็นเคส by เคส <laughs> ดีไหมฮะ นะครับ
ก็คงสำเร็จนะ
ก็คิดว่าผมว่าน่าจะมีความหวังนะ แล้วถ้าจริงๆถ้าร่วมไม้ร่วมมือกันดีๆเนี่ยผมว่าไม่เกินสามปี ปัญหาที่คาราคาซังมาสามสิบปีเนี่ยจะยุติลงได้ประเทศเราจะได้เดินหน้าไปได้